อย่าว่า อย่าว่าสิ่งตกพี่น้อง ห้วย มันมันมาอยู่ติพี่น้องนี่ โอ้ยแม่นเลยพี่น้องนี่ นกถอยพี่น้อง ส้นซิ่งเราถอยครับนี่ ตกมาผีเลย โอ้ยมึง โอ้ย โอ้ส้นซิ่งถอยพี่น้อง หวี นกบ่เดินหน้าครับ ตอนแรกเดินหน้านี่คือติดเลยพี่น้อง โอ้ตายตายตาย ซิ่งหลังนี่เฮ็ดใหม่เลยพี่น้องนี่ เฮ็ดแล้วบ่ทันได้มาใส่เที่ยครับ อุ้ย โอ้เสียดายเสียดายพี่น้อง โอ้ยมันมีอยู่เด้เนี่ยนกกระได ซิ่งตกครับ นกถอย นกตัวนี้จะอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ออกมาต่อนกกระทาคือเก่าครับพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องให้รับฟังโดนแล้วครับ พอดี มีทีมงานบอกมาว่า มีนกกระทาขันแถวนี้ครับ ก็เลยออกมาต่อนกกระทาลองเบิ่งครับใส่ลำโพงครับพี่น้อง คุณครับ ลำโพงงอๆครับ เสียงบ่ค่อยดังพี่น้องลำโพงก็ได้ตัวน้อยๆเอง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าจะเป็นแนวใด ปลากระโพดครับ เป็นเครื่องชั่วโมงอ่ะพี่น้องเดี๋ยวลองออกไปเบิ่ง ก็เงียบจ้ะ คือสีเงียบเงียบมาหนึ่ง อืม เครื่องต่อเขาไว้สูงพี่น้อง อยู่ไกลทางนำ ไกลทางพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปอยู่จังใด เปลี่ยนเสียงก่อน <laughs> โอ้จักนกอยู่หม้องใดดอกพี่น้อง นกบ่ได้อยู่แถวนี้ดอก เพราะว่าได้ยินเสียงมันไปทั่ว ตอนบ่ายไปอยู่จั่งหนึ่งตอนเช้าไปอยู่จั่งหนึ่ง บ่คือดอก โอ้ยอย่าเก็บสิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ อืม จักจั่งใด อืม โอ้ยหยัง โอ้ยอย่าเจ็บสิ่งครับ โอ้ยนกขันตอบขันเติบเลย เอ้ยตายตายมันอยู่ไกลทางพี่น้อง รถแล่นไปแล่นมาอยู่ ก็ว่าบางเทื่อก็ขันอยู่ทางนี้แหละ ส่วนทางนี้แหละพี่น้อง บางเทื่อก็ขันอยู่ทางพี่ ผมก็เลยมาดักอยู่มุมแคบตรงนี้ ป่ากระโพดพี่น้อง ไป กลับบ้านดีกว่าพี่น้อง วันนี้บ่มานละ หลังพม่าใหม่ครับ ต้องมาเมืองมาฟังเสียงเมืองยามมื้อแลงพี่น้องว่ามันสิอยู่ทางใด ส่วนใด อย่าว่า อย่าว่าสิ่งตกพี่น้อง ห้วย มันมันมาอยู่ติพี่น้องนี่ โอ้ยแม่นเลยพี่น้องนี่ นกถอยพี่น้อง ส้นซิ่งเหรอถอยครับนี่ ตกมาผีเลย โอ้ยมึง โอ้ย โอ้ส้นซิ่งถอยพี่น้อง หวี นกบ่เดินหน้าครับ ตอนแรกเดินหน้านี่คือติดเลยพี่น้อง โอ้ตายตายตาย ซิ่งหลังนี่เฮ็ดใหม่เลยพี่น้องนี่ เฮ็ดแล้วบ่ทันได้มาใส่จักเที่ยครับ อุ้ย โอ้เสียดายเสียดายพี่น้อง มวยมันมีอยู่เด้เนี่ยนกกระได ซิ่งตกครับ นกถอย นกตัวนี้จะอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง ลำโพงกับแบตเบิดบัดนี้ ไปเดี๋ยวจังไดก็ค่อยมา มาต่อใหม่พี่น้อง เดี๋ยวตอน ช่วงบ่ายๆอาจจะออกมาเมืองอีกพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ก็สายแล้วครับเดี๋ยวแบตก็เบิดครับผมแบตลำโพงลำโพงมันหน่อยพอด โอ้ยเสียดายเลยพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย ถอยพี่น้อง ซิ่งหลังเฮ็ดใหม่ อืม ผมดักเงาให้ผมเลยครับเก่าหลังครับ ดักเงาให้ผมเลยผม เงาไปทั้งผม ไปผมพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดาย นกมาอยู่เลยพี่น้อง นกมาแต่ว่า มันมาแลนส้นส้นซิ่งคักพี่น้อง เสียดายเสียดายครับ ไปไปชาร์จแบตก่อนพี่น้อง ตอนบ่ายเขามาเมืองใหม่ครับผม โอ้ยบ่มานแล้วมัน เสาร์นี่บ่มานแล้วพี่น้อง ไปครับเข้าบ้านครับผมขอเก็บซิ่งก่อนครับ อืมเสียดายเสียดาย เดี๋ยวจะซิ่งกับบ้านพี่น้องนกบ่ได้ครับผมวันนี้บ่มานครับ ไปกลับบ้านครับผม โอ้ยรถกระเที่ยวทางเสน่ห์ดีดีพี่น้อง เดินวนวันวนวันอยู่ ตัวนกกระต่อไกลนี่แต่ว่าก็เข่าไว้ด้วยพี่น้องมันนั่งตื่นตกใจ อืม ไป เราก็มาแกะมือใหม่ครับผมโอ้ยเสียดาย